เห็นเขาว่าที่เมืองนนท์เนี่ยครับท่าน้ำนนท์น้ำมันท่วม น้ำแม่น้ำเจ้าพระยามันสูง ก็เลย มาดูซะหน่อยว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นคุกบางขวางใช่ไหมฮะเนี่ย น้ำท่วม ว้าว เมื่อน้ำท่วม ทุกคนก็ หรือบางอย่างก็มีผลพลอยได้ฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าน้ำจังหวัดนนท์ครับทางด้าน ขวาเนี่ยของด้านนู้นเนี่ยคือร้านอาหาร ส่วนทางด้านหลังเนี่ย คือระดับน้ำ ก็ถ้าให้เห็นเนี่ยนะมันก็คือ อยู่ประมาณอกของผมเองถ้าเกิดเขื่อนมันพัง แต่เขาก็ยังกินกันได้ ชิล ไปดีกว่า ตั้งแต่ซื้อรถมาเนี่ยคุ้มกับวันเนี้ย แจ้งแท็กซี่วะ